สวัสดีครับ สวัสดี FC และก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีเช้าวันพุธที่ 17 พฤศจิกา 2564 วันนี้คนโชคดีนะครับ เมื่อวานนี้มีคนโชคดีหลายคนเลยนะครับ คนอยู่แถวนี้ โชคดีกันไปหลายคนเลย พอดีวันนี้ผมมีบุญมาบอกนะครับ มีบุญมาบอก FC บอกท่านผู้ชมทางบ้าน พอดีหลวงพ่อกำลังซ่อมแซมฐานหลวงพ่อทวดอยู่ด้านบนนู่นนะครับ เป็นพวกหินล้าง หินล้างมันชำรุดนะครับ มันแตก มันแตกมันร้าวหมด หลวงพ่อก็เลยรื้อทำใหม่ ทีนี้ก็เลยบอกบุญพี่น้อง FC นะครับ ที่อยากร่วมสร้างฐานหลวงพ่อทวด 1 ตารางเมตร 600 บาท จะได้รับพระหลวงพ่อทวดหนึ่งองค์นะครับ สำหรับผู้ที่มาวัดนะครับ สำหรับผู้ที่มาวัดร่วมทำบุญ 1 ตารางเมตร 600 บาท ได้หลวงพ่อทวดพิมพ์เตารีดเนื้อว่านคลุกรัก ลงรักปิดทองหนึ่งองค์ เป็นพระปี 2555 นะครับ ปลุกเสกพิธีเสาห้าปี 55 เดี๋ยวผมจะพาเดินขึ้นไปดูก่อนนะครับ พอดีฝนกำลังสิมๆ เดี๋ยวให้ฝนหยุดก่อน เดี๋ยวเดินขึ้นไปดูนะครับ แล้วค่อยมาส่องพระกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินขึ้นไปดูนะครับ จะอยู่ด้านบนนู้นนะครับ ฐานหลวงพ่อทวด ฐานหลวงพ่อทวดชำรุด เดี๋ยวไปถึงนู่นค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่มาดูช่างกำลังรื้อฐานทำใหม่นะครับ ฐานชำรุด เป็นหินล้างนะครับ เป็นหินล้าง หินขัด หินขัด
ด้านบนลงบันไดหลังนะครับ เลี้ยวซ้ายหางปลาวังมัจฉาชมหลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่ 100 กว่าล้านด้านหลังอีกองค์
ช่างกำลังทำงานอยู่นะครับ นี่เลยที่จะบอกบุญนะครับ
10 บาทอยู่ด้านนี้ครับ
โอ้ เหนื่อยเหมือนกัน อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับช่าง หินล้างหรือทรายล้าง
เป็นได้
ฮะ
อยู่ด้านโน้น
หินล้าง อ๋อ หินล้างนะครับ หินล้าง
ด้านบนที่ท่านเห็นช่าง
นี่นะครับ ที่จะให้ร่วมทำบุญนะครับ ให้ท่านผู้ชม ให้ FC ร่วมทำบุญ 1 ตารางเมตร 600 บาท จะได้พระหนึ่งองค์นะครับ
แต่ท่านใด
ไอ้หลวงพ่อทวด
นะครับ
พิมพ์เตารีดปี 55
มาด้านนี้ครับ จะให้เขียน
จะทำรอบเลยนะครับ ทำรอบไปนู่นเลย
แล้วรับของดีไม่มีให้เช่าครับ ปี 55 ว่านคลุกรักรุ่นนี้
นี่ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันนะครับ
เครื่องเรียบร้อยเป็นของที่ระลึก ทำบุญทรายล้างครับ พระอย่างเดียวบอกเลยเกินคุ้มเลย
ฟังเสียงโฆษกประกาศไปด้วย
ทรายล้าง 1 ตารางเมตรได้หลวงปู่ทวด
ทำรอบฐานหลวงพ่อทวดเลย
รุ่นนี้เลี่ยมไมครอนเรียบร้อย
เรากลับไปดูพระนะครับ กลับไปดูพระ เดี๋ยวจะพาไปส่องพระทีนี้ ว่าสวยไหมนะครับ นี่เลยครับนี่ ขอเชิญร่วมทำบุญทำทรายล้างฐานหลวงพ่อทวด ตามกำลังศรัทธา แต่ถ้าทำ1 ตารางเมตร600 บาทจะได้พระด้วย1 องค์นะครับ ไปดูพระกันนะครับ มาชมพระกันครับ จะพามาส่องดูพระส่องดูความสวยงาม อันนี้เป็นพิมพ์เตารีดเนื้อว่านคุกลัก ลงรักปิดทองนะครับ ปิดทองตรงจีวร แล้วก็ตรงฐานบัวนี่ตรงเข่าหลวงพ่อนี่นะครับปิดทองไว้ ส่วนด้านหลังจะต่อโค้ดกรรมการไว้ ต่อโค้ดกรรมการพระชุดนี้จะมีทั้งฝังแร่ และก็แบบไม่ฝังแร่นะครับ ผมเคยถ่ายไปแล้วคลิปก่อนๆนู่นนะครับ แต่ไม่ใช่องค์นี้ จะเป็นองค์ที่ฝังแร่เดี๋ยวผมมีตัวอย่างมาเปรียบเทียบ มีตัวอย่างนี่นะครับ คือพระชุดนี้นะครับ ถ้าฝังแร่คือองค์นี้นะครับ องค์นี้คลิปก่อนๆนู่นที่ผมถ่ายไปคือองค์นี้ ให้ร่วมทำบุญ999 บาทนะครับ องค์นี้ ส่วนองค์นี้สำหรับผู้ที่มาร่วม ทำบุญ หินล้างนะครับทำบุญหินล้าง1 ตารางเมตร600 บาทจะได้พระองค์นี้1 องค์นะครับ1 ตารางเมตร600 บาท รับพระหลวงพ่อทวด พิมพ์เตารีดเนื้อว่านคุกลัก1 องค์ แต่ไม่ได้ฝังแร่นะครับ องค์นี้ องค์ที่จะให้คือองค์นี้นะครับ1 ตารางเมตร600 บาท ได้หลวงพ่อทวดพิมพ์เตารีดเนื้อว่านคุกลักปี 2555ปลุกเสกพิธีเสาห้าปี55นะครับรุ่นนี้ วันคุกลักสำหรับ ผู้ที่มาที่วัดนะครับ มาที่วัด ทางเจ้าหน้าที่วัดเขาก็จะให้ซองขาว1 ซองให้เขียนชื่อ นามสกุลและครอบครัวเราลงไปแล้วก็ไปหยอดใส่ตู้ที่ผมถ่ายให้ดูนะครับ1 ตารางเมตร600 บาทถึงจะได้1 องค์นะครับ ส่วนองค์นี้มาเช่าได้เลยครับ อยู่ในตู้999 บาทฝังแร่ด้วย ต่อโค้ดกรรมการไว้เหมือนกัน ปี 2555 คลิปเก่าๆที่ผมถ่ายฮะจะมีอยู่นะครับ ลองไปไล่ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ฝากงานบุญไว้ ฝากบุญไว้ สำหรับ FC ที่เดินทางมาวัดนะครับ อยากร่วมทำบุญ หินล้าง1 ตารางเมตร600ได้1 องค์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ